ก็มาต่อกันใน part 2นะครับ ก็หลังจากที่ part แรกที่ผมทำออกไปเนี่ย ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลย ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วย ไม่อยากจะเชื่อว่าวิวมันจะขึ้นถึง 300 เลยนะ ปกติคลิปของผมจะไม่มีวิวเยอะขนาดนี้ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย เรามาดูใน part 2กันว่าผมจะเกริ่นถึงอะไรนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมก็ได้เกริ่นไปหลายคันแล้ว บางอย่างที่ผมไม่ได้เอ่ยไปอย่าง รถตู้หรือรถบรรทุก อันนี้รถบรรทุกผมไม่มีข้อมูลจริงๆนะว่าเขาแปลงกันยังไงนะ แต่ รถตู้เนี่ยยังพอมีบ้างนะ แต่มันเป็น Mercedes มันไม่ใช่ Toyota มันไม่ใช่รถที่เราคุ้นเคยกัน ก็ คุณเคยเห็นคอมมูเตอร์ไหมที่วิ่งกันในบ้านเราอะเป็นรถสายหรือจะเป็นแท็กซี่ที่วิ่งในภูเก็ตเนี่ย ก็มีกันเกลื่อนนะครับ ก็ตัวถังของรถเนี่ยคอมมูเตอร์เนี่ย จากที่ผมดูเนี่ยผมว่ามันน่าจะย้ายไม่ได้นะ เพราะว่า ไม่รู้สิ มีคนทำด้วยเหรอ มันมีอะไรที่ต้องแปลงอะ อย่างเช่นประตูสไลด์ข้างนะครับ ที่ เราต้องปิด เราต้องเปิดฝั่งหนึ่งกบฝั่งหนึ่ง หรือพวกตำแหน่งเบาะคนขับกับตำแหน่ง ว่ามันจะสลับกันยังไงเนี่ย ผมก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้จริงๆนะ ผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับรถตู้นะครับ โอเค part 2นี้ผมจะไม่ได้พูดถึงรถอะไรมากนะ แต่ผมมาพูดถึงหลักความเป็นจริงของโลกใบนี้ครับว่าทำไมประเทศของเราเป็นประเทศส่วนน้อยนะครับ ที่เราวิ่งกันอย่างนี้ <coughs> เราลองมาดูใน Google Map กันก่อนนะครับ อย่างภาพที่ผมขึ้นไว้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของรถที่วิ่งชิดซ้ายใช้พวงมาลัยขวาเหมือนบ้านเราเนี่ย ดูสิครับ มันมีแค่ไม่ถึง 50% เลยของโลกใบนี้ อันนี้ทวีปแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกเหนือเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ ไม่มีใครบอกได้ว่าวิ่งทางไหน โอเค เรามาต่อกันที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยเราทำไมถึงวิ่งอย่างนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปในอดีตที่รถเพิ่งจะคิดค้นขึ้นได้นะ ในรัชกาลที่ประมาณ 6 หรือ 5 นี่แหละ ผมไม่แน่ใจในข้อมูลนะ ก็ได้อิทธิพลมาจากฝั่ง UK นะครับ แบบผู้ดีจ๋าเลยอ่ะ เขาก็จะ ใช้รถพวงมาลัยขวากันอยู่แล้ว อิทธิพลของอังกฤษเนี่ย เอาเป็นว่าอดีตดั้งเดิมของโลกใบนี้เนี่ย ก็ใช้การขับรถแบบนี้นี่แหละ เพราะว่ามันก็เหมือนกับการขี่ม้าชักดาบด้วยมือขวาประมาณนั้นแหละ คุณก็จะถือพวงมาลัยด้วยมือขวานะครับ แล้วทำไมการขับรถแบบนี้มันถึงได้หายไปนะครับ อย่างวิดีโอนี้ครับ ผมจะโชว์ให้ดูอีกหนึ่งวิดีโอก็คือประเทศจีนนะครับ ก็คืออดีตก็เคยวิ่งแบบนี้เหมือนกัน หรือเมียนมานะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็วิ่งแบบเมืองไทยเหมือนกัน แต่เขาก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะ ก็ทำให้ รถในบ้านเมืองของเขาก็ยังใช้พวงมาลัยขวาอยู่ก็ไม่รู้จะแปลงยังไงนะ แล้วก็อิทธิพลรถมือสองจากประเทศไทยที่ไหลเข้าไปเนี่ยมันก็เยอะด้วย ทำให้ จะขับทางไหนกันดี จะตามอเมริกาหรือเปล่า ก็คุณลองดูสิครับว่าถ้าสมมุติผมจะขับรถจากประเทศไทยไปประเทศอินเดียเนี่ย เราจะต้องขับรถไปที่สมมุติผมไปที่จากภูเก็ตไปที่ประจวบคีรีขันธ์เข้าด่านสิงขอนะครับ ก็ต้องกลับไปตัว X ไปทางขวา ก็เราต้องวิ่งทางขวาในพม่าวิ่ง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 สมมตินะ เข้าบังกลาเทศ ก็สำเนียงเขานะ ผมออกผิดหน่อย ก็จะกลับมาขับชิดซ้ายเหมือนเดิม ก็คือเราต้องเปลี่ยนไปแล้วก็เปลี่ยนกลับ เพื่ออะไรนะครับ ผมว่ามันก็ มันเป็นประเทศเดียวนะที่ มันกั้นกลางอยู่อะผมว่ามันน่าจะขับแบบเดียวกับบ้านเราเขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะ แต่ผมไม่ขอพูดแล้วกัน เพราะว่าเขาต้องการอย่างนั้น เราไม่ใช่ประเทศเขา โอเค คุณลองสังเกตดูนะครับว่ารถมือสองในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหลุดออกนอกประเทศไปเยอะนะครับ อย่างไปที่อเมริกาอย่างยูทูบเบอร์บางคนก็เคยถ่ายให้ดูอย่างเคยเห็นกันไหมอย่างรถซิ่งที่หลุดออกไป ในอเมริกาเนี่ยเขาจะมีการนำเข้าที่ fix อยู่นะ ก็รถต้องอายุเท่าไหร่ขึ้น ต้องอะไรยังไงเสียภาษียังไง แต่ไม่โหดเท่าไทยนะ ผมขอบอกไว้ก่อน ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นประเทศเดียวในโลกที่เก็บภาษี โหดที่สุดในโลกใบนี้นะที่ผมเคยเห็นมานะ อินเดียไม่แน่ใจอ่ะ ไม่มีข้อมูลอะว่าเขาเก็บภาษีรถนำเข้าเท่าไหร่ หรือประเทศที่เก็บภาษีโหดๆที่นึกออกนะ ก็อย่างประเทศจีนนะครับรถนำเข้าผมว่าน่าจะแพงนะ แต่ไม่รู้ ภาษีเนี่ยจะโหดเท่าไทยหรือเปล่าทำไมหมู่เกาะซามัวนะครับถึงที่เป็นเชื้อชาติอเมริกันทำไมเขาถึงเปลี่ยนมาขับทางเรานะครับ เพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกไปว่า รถมือสองเนี่ยจากญี่ปุ่นมันเยอะ แล้วก็รถญี่ปุ่นเนี่ยมันถูก รถยุโรปเนี่ย BM Benz Mercedes มันก็อันเดียวกันนี่หว่า มันแพง มันดูเป็นเยอะเกินไปนะครับ เกินงบสำหรับคน ไม่มีกระเป๋านะครับทำไมนะครับ เพราะว่ามันราคาถูกกว่า 1 2 ก็คือมันเป็นที่นิยมเยอะอะไรอะไรมันก็ซ่อมง่ายบำรุงรักษาก็ง่ายก็เหมือนกันทั่วไปนะครับกับรถญี่ปุ่น ก็เลยทำให้ รถญี่ปุ่นที่หลุดจากออสเตรเลียเนี่ยเป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกัน หลุดเข้าไปในหมู่เกาะทางนี้เนี่ยก็ มันง่ายนะครับสำหรับการนำเข้า แต่ประเทศของฉันขับทางขวา มันก็เลยทำให้ นะมันก็จะแปลงดีไหม หรือจะเปลี่ยนถนนให้ขับแบบเมืองไทยดี ก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ มาดูถึงหลักความเป็นจริงว่ารถมันมาจากออสเตรเลีย มันเป็นพวงมาลัยขวา แต่คุณจะขับทางขวามันก็จะบอดบอดเบอร์เบอร์นะครับ ก็เลยทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดแหละ มาดูในสวีเดนนะครับ สวีเดนเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ก็อย่างที่เคยเห็นนะวัน H Day นะครับ ก็น่าจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะ ผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาก กว่าจะเปลี่ยนได้เนี่ยเล่นเอาไปเป็นปีเลยนะ กว่าถนนจะเสร็จกว่าจะเปลี่ยนกว่าคนจะชินกว่าโอ้โห แก้กฎหมายกัน มีเพลงมีอะไรออกมาด้วยนะ ก็ ยาวนานครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง
ใช่ว่าออกกฎหมายมาแล้วก็จะเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเลยกระทันหันอย่างนั้นก็ไม่ได้ เดี๋ยวประชาชนก็ได้ขับรถชนกันพอดีนะครับ ก็เลยต้องมีการกำหนดวันนะครับ ว่านัดกันว่าจะเป็นวันไหนวันที่3 September นะครับ ก็เดือน ก็นัดกันว่าเวลานั้น กี่โมงกี่โมงรถห้ามวิ่งจนกระทั่งถึงเวลารถออกวิ่งแล้วก็ให้เริ่มชิดขวาในทันทีนะครับ ก็กว่าจะเปลี่ยนแปลงกันได้เนี่ยก็ทำเอาชาวเมืองหรือประชาชนที่ใช้รถเนี่ยเกาหัวกันเป็นแถบเลยนะครับ เพราะด้วยความที่ไม่ค่อยชินกับการจราจรแบบใหม่ ก็เลยทำให้เป็นวันที่วุ่นวายอย่างที่เห็นในภาพนะครับ
คุณก็น่าจะเคยเห็นประเทศรัสเซียนะที่ ตะวันออกไกลเนี่ยไม่ได้หมายถึงฝั่งที่ติดกับฝั่งยุโรปนะ ที่เป็นตะวันออกไกลที่มันไกลโพ้นไกลแบบ 4-5 พันโลยังไปไม่ถึงประมาณนั้นนะก็แน่นอนครับว่ามันอยู่ใกล้กับประเทศญี่ปุ่นอีกแล้ว การที่จะเอาของหรือ ขยะเอ้ยไม่ใช่ขยะ ไม่ได้บอกว่าเขาส่งขยะไปนะ เขาจะส่งของมือสองออกไปนอกประเทศเนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้นะครับ มันแค่ไม่ไกลมาก การที่เราต้องข้ามไปเอา ไปขนของที่มอสโกก็เล่นไปเกือบเดือนเลยนะ ขนของไปมามันไม่คุ้มค่า แล้วก็สภาพอากาศหิมะ พายุ หิมะ พายุก็อย่างเงี้ยวนไปวนมานะครับ ก็เลยไม่มีถนนที่เป็นเส้นทางหลักในการไปยังเมืองมอสโกนะครับ มีแต่รถไฟ ใช่ว่ารถไฟจะวิ่งได้ง่ายๆนะ ก็เย็นนะครับ ก็เลยทำให้การขนส่งลำบาก การจะขนรถมาคันหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย กับเราเอารถจากญี่ปุ่นที่มันอยู่ใกล้เนี่ยไม่ดีกว่าเหรอ ก็เลยทำให้รถญี่ปุ่นที่นั่นเยอะมาก แล้วก็เกลื่อน เดี๋ยวผมจะลอง เอา Google Map เนี่ยซูมเข้าไปสักภาพ2ภาพนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเมืองอะไรก็ได้สักเมืองนะครับ
โอเค เรามาอยู่เมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ รัสเซียตะวันออกไกลนะครับ ก็คือไกลมาก ไกลจริงๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวซูมออกให้ดู นี่ แถวๆนี้ อันนี้คือกรุงมอสโก โอ้โห ห่างกัน ชื่อเมืองชื่อว่า อ่านไม่ถูกอะยะคูดเหรอ เดี๋ยวผมจะลองซูมไปที่ สี่แยกสักสี่แยกหนึ่ง นี่ครับ อย่างที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์โดยส่วนใหญ่รถที่นี่จะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ รถก็จะเป็นพวงมาลัยขวาหมดเลย 8-90% นะ ไม่ถึงกับ100ยังมีซ้ายบ้างแต่ไม่มาก แม้แต่รถ ที่ใช้ในการก่อสร้าง หรืองานพวกนี้เนี่ย ยังเป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นนะครับ และก็คันนี้ก็เป็นขวานะครับ คันนู้นซ้ายขวา มีซ้ายบ้างนะครับ ไม่ถึงครึ่งนะครับ อันนี้ซ้าย สังเกตยังไงครับ ถ้าเราดูไม่ค่อยชัด เราดูที่ปัดน้ำฝนก่อนนะว่าไปทางไหน อะไรประมาณนี้ นี่ขวา โดยส่วนใหญ่ แต่รถโดยสารจะเป็นซ้ายนะครับ เพราะว่าประตูเราต้องลงฝั่ง ฟุตบาทนะครับ ก็เลยต้องเป็นพวงมาลัยซ้าย โดยส่วนรวมเนี่ยมันเป็นขวาหมดนี่ครับ รถตู้หัวจรวดนะครับ เอ้ยไม่ใช่นิสสันอะไรไม่รู้กระจกมองข้างรถนะครับ ที่ไว้สำหรับพวงมาลัยขวานะครับ ถ้าเป็นพวงมาลัยซ้ายไอ้ตัวนี้ก็จะไปอยู่ทางขวาแทนนะครับ มันจะกลับข้างกัน ไอ้อีตองหนึ่งนะครับ ก็มีนะครับ คาริน่านะครับ โอ้โห ก็มีนะครับ แม้แต่รถบรรทุกโม่ปูนนะครับ ก็ยังเป็นขวาเลย แต่ประเทศเขาไม่ได้ขับทางซ้าย
เดี๋ยวเราลองข้ามมาอีกซีกโลกหนึ่งเลยนะครับ ก็คือหมู่เกาะแถบทะเลแคริบเบียนนะครับ ก็คือยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษมาก่อนนะ ผมว่าอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน แต่ชื่อเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ดูนะ ว่ามันอ่านว่าอะไร ใครอ่านออกเสียงถูกก็ลองคอมเมนต์หน่อย หมู่เกาะแห่งนี้นะครับ ก็มีรถพวงมาลัยซ้ายสัก 80-90% เลย แต่ยังวิ่งรถทางซ้ายเหมือนประเทศอังกฤษนะครับ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไม แต่สำนักงานราชการหรือธงชาติที่นี่เป็นอเมริกานะครับ ป้ายจราจรเองก็ สังเกตดูว่าเป็น แบบทรงแบบของอเมริกาเลย แต่มันเป็นแบบชิดซ้ายนะครับ สังเกตดูดีๆนะว่ามันเป็นอเมริกาจริงๆ ถามว่าทำไมที่นี่ถึงวิ่งอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และเขาจะเปลี่ยนไหม ผมก็ตอบไม่ได้ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนนั่นแหละ ต้องเปลี่ยนแน่ๆ เพราะว่า 8-90% แล้วที่รถพวงมาลัยซ้ายอยู่ในเกาะนะครับ ก็ผมว่าต้องเปลี่ยนแน่ๆ สรุปตามนี้เลยนะครับ ที่ผมรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด จะอยู่ที่อะไรขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ การขับขี่รถในยุคปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราจะขับรถทางไหนเนี่ย ขึ้นอยู่กับรถที่คุณนำเข้ามาใช้นั่นแหละ คุณมีรถพวงมาลัยขวาในประเทศเยอะ คุณก็ต้องวิ่งชิดซ้ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถส่วนมาก ถ้าคุณมีรถพวงมาลัยซ้ายเยอะในประเทศนะครับ ก็คุณก็ต้องวิ่งชิดขวานะครับ ถ้าคุณมีพวงมาลัยซ้าย 40% และพวงมาลัยขวา 60 คุณต้องวิ่งตามรถพวงมาลัยขวานะครับ แค่นั้นเองนะครับ
หรือในบางประเทศนะก็ใช้วิธีการแบนรถพวงมาลัยขวาหมดเลย ห้ามนำเข้ามา หรือนำเข้ามาได้ก็ต้องแปลงเท่านั้น ก็เป็นวิธีการกำจัดรถพวงมาลัยขวาที่เต็มร้อยเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย